สวัสดีค่ะ ช่องฟ้าใสนะคะ วันนี้เราไปเจอตัวอะไรเนี่ย คือคางคก
จะลง
อ่า มันจะลงหลุมนะคะ มันลงบ่ได้
ซูมซูมซูม
มันลงไม่ค่อยได้นะคะ ลงไม่ได้ เอาดูดูดู เอาเอาเอา โอ้ย ตามือ
เอาเอา
แล้วจะลงมันลงไม่ได้นะ รูมันเล็กดินก็แข็งนะคะทุกคน เอา หนูจะลงไปทำไม มันลงไม่ได้ อุ๊ย รูเล็กมากนะคะ อ่ะ เบบี้ นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูที่น้องจะลงไปนะคะ อันไหนนะ นี่ รูที่น้องจะลงไปนะคะ เล็กๆแล้ว แล้วตัวเองอ่ะ ตัวใหญ่ หนูจะลงไปได้ยังไง น่ะ น่ะ อืม เหนื่อยสินะ มันลงไม่ได้หรอกนะ รูเล็กๆน่ะ น่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว